โอ้นี่คือบรรยากาศที่วัดโพนะทุกคน ทะเบียนรถหลวงปู่นะครับห้าแปดสองนะครับทะเบียนรถหลวงปู่มหาศิลานะครับที่มางานวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับหรือว่าวัดโพท่าเตียนนะครับ วันนี้พาทุกคนมาพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อสมบูรณ์ รัตนญาโนนั่งปลกอธิษฐานจิตพระกริ่งรุ่นมหามงคล แล้วก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งปลุกเสกอาทิ พระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่สมุทรสงคราม หลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามกรุงเทพหลวงพ่อชำนาญ วัดชินวรารามปทุมธานี พระอาจารย์ติ๋ววัดมณีชลขันธ์ลพบุรี พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวางน้ำเย็นมหาสารคาม หลวงปู่นงวัดบางน้ำชนกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์ต่อวัดพระนารายณ์มหาราชนครราชสีมา พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ภายในบริเวณโบสถ์วัดโพนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็ทยอยมาเต็มนะครับ ใครๆก็อยากมากราบ หลวงปู่มหาศิลากันนะครับตอนนี้ ทุกพื้นที่แน่นนะครับ และก็ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ งานก็กำลังจะเริ่มนะทุกคน
ไม่ต้องหลบนะครับ
คนมาเยอะมากทุกคนคนมาเยอะมากทุกคน
ไม่ขาวเราเนี่ยของ อ่า พระสังฆราชเขามา เออ ก็เรียนร่วมหล่อไปกับเขา โอเค โอเคตรงนี้ก่อนเนี่ยเขากำลังหล่อกันอยู่ เห็นแล้วแต่ว่าไปไม่ได้ตรงเนี้ย
หลบครับหลบครับหลบครับร้อนครับ
ร้อนนะคะคนอยู่ระวังนะ ร้อนนะคะระวังนะ
ทีเดียวที่หาย
ตาระวังเดี๋ยวล้ม
อืม ช่างภาพมีซูมนะ ใช่ช่างภาพมีซูมนะ ไปปิดหมดเลย ขนาดมีซูมนะเข้าไปก็ปิดหมด
ต้องยกยกสูงสูงแล้วเนี่ย สุดเอื้อมมือ
เออ แทนที่จะซูมอยู่ข้างนอกไปซูมสักใกล้เลย
เออ
อืม
เขาเปิดทาง
อ๋อท่านใส่ในนี้แล้วในกระบวนใช่
ใช่
ไม่ช่างภาพเขาบังหมดไง ช่างภาพเยอะมาก แต่แล้ว
หล่อนำเลิก
สาธุ เข้าได้เลย หลวงปู่ศิลาท่านก็อยู่ข้างบน
เชิญพ่อหัวราภาวนาจารย์บาทหลวงได้นำเข้าสู่การประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวกรรมอายุโชตธรรม บูชาคุณพระรัตนตรัยบูชาทวยเทพเทวาทั้งหลายบูชาเลิก เข้าสู่กำหนดการพิธีการณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
โอ้ตอนนี้ก็แย่งสายสิญจน์ภายในงานกันนะครับ
พี่ดึงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ครับใครๆก็มาออกันตรงนี้นะครับ เพราะคิดว่าหลวงปู่มหาศิลาจะออกทางนี้นะครับ นี่ มากันเต็มเลยนะครับทุกคน หลวงปู่ไปออกอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับ คนที่ศรัทธาหลวงปู่ก็วิ่งกันไปดักทางโน้นเลยนะครับนี่วุ่นวายกันเลยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ หลวงปู่มหาศิลากำลังจะขึ้นรถนะครับทุกคน คนเยอะมากนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไปแล้วไปแล้วต้องรอฝั่งนู้นเลยต้องวิ่งไปรอหน่อยจะเห็นแน่ รอข้างหน้า
นี่ครับตอนนี้คนก็วิ่งตามรถหลวงปู่นะครับเพราะว่า หลวงปู่โปรยเป็นภาพนะครับ เป็นภาพหลวงปู่ออกมานะครับคนก็วิ่งแย่งกันนะครับตอนนี้วุ่นวายกันเลยนะครับ นี่คือความศรัทธานะครับ
ต้องเอามาแลกแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ต้องเราไปแจ้งความแล้วเมื่อกี้เนี่ย ต้องเอาไปทิ้งไปโรงพักแล้วเนี่ยได้อะไรก็ไม่รู้ ได้ใบใหญ่
โอ้ได้ใบใหญ่เลยนะครับ
นี่แม้จะใบนี่เปียง
โอ้ยเขาเจ้าหัวเราครับ กันหัวแม่ก็ได้ผู้เดียว
ฮะ บูซ่า